สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพบกับติงลี่Channel มาครับมาครับวันนี้มาม่าต้มยำครับพ่อแม่พี่น้องครับ นี่เห็นหรือเปล่า
ไม่เห็น
เดี๋ยววิ มาม่าต้มยำครับจานเบลอเบลอเลยครับพ่อแม่พี่น้องครับขอกินกับข้าวหน่อยนะครับเพราะว่า หิวข้าวครับ มีคนเขาอยากกินก๋วยเตี๋ยวก็เลยไม่ได้ทำกับข้าวแต่เราหิวข้าว ครับพ่อแม่พี่น้องครับ ขอกินข้าวด้วยรองท้อง แซ่บๆเลยครับ ต้มยำน้ำข้นครับ ถ้าไม่มีหอยแมงภู่วันเนี้ย
อืมอืม
ไม่กินอะไรก็มาได้นะ
โอ้ย เอาเข้าไป ไม่กินหัว
แซ่บคือเก่านี่ครับ แคบหมูครับแคบหมูแคบหมีแคบหมูแคบหมูครับไม่ใช่แคบหมี พ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวลองชิมดูก่อนครับ แคบหมูครับ
อร่อย
แคบหมูทรงเครื่องใช่ไหมเนี่ย
อืม ทำเองพี่ทำงานค่ะ
ใครทำ
พี่ที่ทำงานแม่ อืมพี่
อร่อยครับพ่อแม่พี่น้องครับ อร่อยจริงๆพ่อแม่พี่น้องเนี่ย กินกับข้าวก็ได้ ถุง30 บาทครับ ใครสนใจนะครับ กดที่ตะกร้าด้านซ้ายมือได้เลยนะครับ เดี๋ยวทำไมกรณีตะกร้าก็จะแปะลิงก์ไว้ให้ครับใต้ล่างครับ บางคนก็เข้ามาดูที่นี่ไง
อืมเฟส
ต้องแปะลิงก์ไว้ นะครับใครสนใจกดสั่งซื้อได้นะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับนี่ครับอร่อยมาก30 บาทเอง ทรงเครื่องนะครับ
กรอบด้วย
ทรงเครื่องทรงเครื่อง ขอน้ำต้มยำตรงข้าวหน่อยละ ไม่ไหวครับหิวข้าวครับ มาครับ ใครยังไม่ได้กินข้าวกินปลาหาข้าวหาปลามานั่งกินด้วยกันนะครับรับชมอยู่จังหวัดไหนก็ทักทายเข้ามาพูดมาคุยกันได้นะครับ รับชมกันตอนกี่โมง2 ทุ่ม 3 ทุ่ม 4 ทุ่มก็ ทักทายเข้ามาคุยกันได้ครับ นี่แรกจะซื้อมาเหมือนกัน ไม่มี
อ้าวหมูเหรอ
ลองเตี๋ยวหมด น้ำไหนไม่จะเหมา ทำน้ำพริก มันจะลองทำเอง ต้องมาตากไม่หนาวแล้วครับ กลางวันแดดร้อน เย็นนิดๆเฉพาะกลางคืนครับพ่อแม่พี่น้อง
อืม
อะไร
ไม่ค่อยกินเลย
เนี่ย
ไม่กิน
เป็นไง
ไม่ค่อยอยากกินเท่าไหร่อืม
หนาวได้ 2-3 วันหายหนาวไปหายจังหวัดตราด ปะโถ เงาะ กรอบ ใครสนใจ กด ใต้ล่างเดี๋ยวเลยครับเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ครับ ขอกินข้าวก่อน เดี๋ยวมัน ก๋วยเตี๋ยวตามอีก ลองท้องหน่อยครับหิว ใครที่เข้ามารับชมแล้วยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเป็นกำลังใจให้เด็กตราดด้วยนะครับ ขอกันคนละ1ไลค์1แชร์ครับ แล้วก็1ผู้ติดตาม หลังจาก เราทำงานกลับมาครับเราก็มาถ่าย คลิปให้ดู เราคิดว่าเรา ต้อง กินข้าวทุกวันอยู่แล้วไงครับเราก็ตั้งกล้องถ่ายให้พ่อให้แม่พี่น้องดู วันไหนมีเวลาหยุดก็ มีวิธีการทำให้พ่อให้แม่พี่น้องดู ครับ เนาะ หมึก
อืม
หมึก
อืม
แซ่บอีหลี50 บาทครับเครื่องแน่นๆเลยครับ นี่แหละ แถวหมู่บ้านหายากครับร้านแบบนี้ครับ
อร่อยแล้ว
ไม่ อันนี้ไม่ได้ห่างไกลจากบ้านครับ ถ้าจะมีอย่างนี้ก็ราคาสูงกว่านี้ครับแต่เป็นในเมืองครับ อันนี้ร้านบานๆเลยครับขายอยู่แถวบ้านครับ โอ้50 บาทครับเยอะแยะ คิดว่าจะเป็น60ป่ะ พิเศษ60ต้มยำ ธรรมดา50ครับ ใครผ่านไปผ่านมาแล้วยังไม่ได้ลองกินก็ มาลองกินได้ครับ เอาเห็นปะล่ะ
อืม เห็นออกแล้ว
หืม
เห็นออกแล้ว
ฮะ
เห็นออกไหม
เห็นไหม
อืม
มาเลยจ้ะ
อืม
เอาให้หมด มีกากเกี๊ยวด้วยไหม หรือว่ากากหมู
อืม
เศษหมูอ่ะ
อืม
งั้นเรากินน้ำน้อยๆถึงจะได้กิน แซ่บ แม่ค้านี่หันซ้ายหันขวาแล้วครับ <laughs> ของก็ดีจริงครับเยอะ ทุกอย่างครับ
เดี๋ยวปักไปกัดนะฮะ ปักอีก โปรโมทร้านนั้นหน่อย
ผ่านไปผ่านมาใครจะ ลง เกาะช้างครับเดี๋ยวปักพิกัดไว้ให้ครับ เส้นแหลมงอบในเมือง มาแหลมงอบ ลงเกาะช้าง เป็นร้านบ้านๆครับ เล็กๆ แต่รับรอง อร่อยแน่ครับ ด้วย กินเส้นหมดหรือเครื่อง ตัวแบบนี้เนาะ
อ่าเส้นหมดแล้วเหรอ
เยอะไปไหนก่อนครับ <laughs> ว่า
นึกว่าจะให้หมู
หืม
นึกว่าจะให้หมู เหรอ
แล้วครับ ก็มีหมูให้อยู่แล้วเนี้ย
อืม
ขึ้นชื่อต้มยำต้องมีทุกอย่าง
อืม
ทะเลหมูบกมีหมด
อืม
หืม
อืมมาก่อน
อืม
อืม เครื่องแน่นมาก
ต้องพิเศษกันไหนมั้ง
อืม ทำเป็นน้ำข้นด้วย
<laughs> เครื่องบ้านครับ กินเส้นหมดแล้วยังเก็บเครื่องอยู่ครับพ่อแม่น้อง อร่อยอีหลี
ต่อ
กินข้าวไปชาม กินอันนี้เข้าไปอีก ตึงท้องเลยครับ
ตัวสามตัวเลยอะ
ถ้าเป็นตัวใหญ่ก็ให้สองนะ
อืม
ตัวเล็ก
มันก็ไม่ได้เล็กมากนะ
หมูไป
ไม่พอแล้ว
ช่วยกินแล้ว
อืมจะหมดแล้วเนี่ย
กินหมดนะ
หมดแล้วหรือไม่ผัก
หมูอ่ะ
หมดแล้วอะ
โอ้โหพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยอิ่มเลยครับ ข้าวจานมาม่าต้มยำถ้วย เครื่องแน่นเปรี้ย เยอะครับ เอาครับ เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับใครสนใจก็อย่าลืมกดในตะกร้านะครับ หรือไม่ก็ใครเข้ามาดูใน YouTube TikTok หรือ Facebook ก็เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างครับ กดสั่งซื้อกันเลยครับถุงอย่างนี้ก็30ครับ เอาครับ เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมกันนะครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย